ยึดเหนียวแน่น ส่องอันดับ เทนนิสพาณิภัคทิ้งห่างคู่แข่งแค่ไหนบนเวทีโลก เทนนิส พาณิภัควงศ์พัฒนกิจนักเทควันโดสาวทีมชาติไทยดีกรีเหรียญทองโอลิมปิกเกม 2022 ยังคงผงาดยืนหนึ่งในรุ่นน้ำหนักไม่เกิน 49 กิโลกรัมของโลกเหมือนเดิม ล่าสุดสหพันธ์เทควันโดโลก WT ได้ประกาศอันดับโลกประจำเดือนพฤศจิกายน 2566 ออกมาเป็นที่เรียบร้อย โดยจอมเตะสาวไทยวัย 26 ปียังมีคะแนนนำเป็นอันดับหนึ่งในรุ่นด้วยการมี 587.88 คะแนน ขณะที่อันดับ 2 เป็นของเมิร์ฟดินเซลนักเทควันโดชาวตุรกีที่มี 519.88 คะแนน และอันดับ 3 อาเดรียนาเซเรโซจอมเตะชาวสเปน 481.98 คะแนนเรียกว่าทิ้งห่างคู่แข่งอยู่มากทีเดียว ซึ่งจากผลงานในการคว้าแชมป์เทควันโดเวิลด์กรังปรีที่ประเทศจีนเมื่อเดือนก่อนทำให้พาณิภัควงศ์พัฒนกิจสามารถการันตีผ่านเข้าสู่รอบสุดท้ายโอลิมปิกเกม 2024 ที่กรุงปารีสได้เป็นที่แน่นอนแล้ว อันดับโลกเทควันโดหญิงรุ่นน้ำหนักไม่เกิน 49 กิโลกรัม 1. พาณิภัควงศ์พัฒนกิจไทย 587.88 คะแนน 2. เมิร์ฟดินเซล ตุรกี 519.88 คะแนน 3. อาเดรียนาเซเรโซ สเปน 481.98 คะแนน 4. เลนาสตอยโควิช โครเอเชีย 467.69 คะแนน 5. ดาเดียล่าซูซา เม็กซิโก 396.51 คะแนน 6. ชิงกัว จีน 317.80 คะแนน 7. บรูน่าดูวานซิต โครเอเชีย 272.20 คะแนน 8. รูคิเยยินดิริม ตุรกี 246.33 คะแนน 9. เอล่าไอดิน เยอรมนี 242.92 คะแนน 10. คังมิเกร เกาหลีใต้ 238.95 คะแนน สำหรับการแข่งขันเทควันโดโอลิมปิกเกม 2024 รอบสุดท้ายจะให้สิทธิ์นักกีฬาที่มีอันดับโลกดีที่สุด 5 อันดับแรกในแต่ละรุ่นบวกกับแชมป์แกรนด์สแลมไฟนอล ซึ่งหากนักกีฬารายใดไม่เข้าข่ายดังกล่าว ก็จะต้องไปลงแข่งขันในรอบคัดเลือกของแต่ละทวีปที่จะจัดขึ้นในช่วงปีหน้า